เพลงนี้เป็นเพลงคู่เลยนะครับ รู้สึกว่าแบบร้องแล้วแบบเออเพราะเพราะดีเพลงแทนข้างหลังนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอาไว้เอาไว้ เอาไว้นิดนึงพอเนี่ย ถ้าอยากฟังร้องคู่พี่แจ็คก็จัดอีกอะไรอีก <laughs> ก็อาจจะได้ฟังนะครับผมเอาล่ะคือเพลงฮะได้เลยได้เลย ผู้จัดบอกได้เลยเอางี้นะครับ คือเพลงต่อไปเนี่ยเลือกมาร้องเพราะว่ากำลังกำลังอินกับมาสเตอร์อยู่ ยังอินอยู่นะครับผมเป็นฮะนิดนิดนึงพออีกแล้วเลยนิดนึงพอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้เพลงลูกหินด้วย มันก็มีอยู่สองเพลงนี่แหละ ก็อยู่สองสัปดาห์นะ คือว่านัทอยากรู้ว่าใครร้องเพลงคนข้ามคืนเป็นบ้างครับมีไหมเป็นใช่ไหมครับมาฟังกันเลยครับเลิกพูดได้แล้วขอทีเถอะนะไม่ต้องพูดเรื่องที่มันไม่จริงให้จริงขึ้นมาเพราะเขาคนนั้นเขาโทรมาหาเขาก็บอกฉันว่าเธอคบเขามานานเท่าไรไม่เคยรู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่ารักและไม่มีใครแค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจเพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจเสียเวลาที่จะคบกันต่อไปก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวไม่เคยเหงาของเขาใช่ไหมแล้วเธอทำได้ไงทำร้ายหัวใจที่รักเธอโทรไปไม่รับไม่ค่อยมาหาชอบพูดไม่มีเวลาพบกันไม่นานก็ไปที่เคยหวาดกลัว ที่เคยเปลี่ยนใจ แล้วมันก็จริงถ้าเขาไม่โทรฉันคงไม่รู้ ไม่รู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่ารักแล้วไม่มีใคร เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วเธอทำยังไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่าหลอกกัน รอบสุดท้ายแล้วครับ เพิ่งได้รู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่า มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป เป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วเธอทำยังไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่าหลอกกัน ขอบคุณครับ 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 วันนี้ ขอบคุณครับ คนข้ามคืนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพลงของพี่ภาคนะครับฝากโฆษณา Bypass ด้วยนะฮะ แล้วก็ Number Nine นะครับผมตอนนี้เราเราด้วยด้วยความที่สนิทกันมากขึ้นนะครับขอบคุณครับเฮ้ยตัวนี้พี่ภาคก็ชอบนะรู้เปล่า อ๋อเอาตุ๊กตาให้พี่พาดก็ได้ แต่ซองแดงให้เก็บไว้เหรอ ไม่ผมเก็บ ผมเก็บหมดเลยขอบคุณมากนะครับเอาล่ะ เอาเป็นว่าเพลงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวน่าจะขอลงไปพักกินน้ำแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่แจ๊คนะครับจะมาร้องเพลงเพราะๆในมาดของเจ้าชายไข่เจียวอีกครั้งนะครับผมก็รู้แค่ไข่เจียวอะไรอย่างนี้แหละนะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่คอนเสิร์ตจะจัดถูกจัดแล้วจัดอีกจัดแล้วจัดอีกนะครับ เราก็จะสนิทกันมากขึ้นแฟนคลับเราก็จะสนิทกันมากขึ้นใช่ไหมครับเอาเอาเอาเป็นว่าเป็นว่าพบกับพี่แจ๊คก่อนเลยดีกว่าครับผม
เฮ้ย อะไรครับ